ผักโมโรเฮยะเป็นผักซูเปอร์ฟู้ดอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็ไฟเบอร์สูง มันทำให้จุดประกายว่าผักชนิดนี้ต้องมีอะไรดีๆ เมื่อเราเข้าไปศึกษาจริงๆเนี่ยมันจะมีไม่กี่ผักที่สามารถทานสดได้ แล้วก็ไม่ขมวันนี้เรากำลังจะเปลี่ยน mindset ว่าให้ทุกคนเนี่ยได้กินของดี แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย เราเริ่มต้นจากเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยกับปลูกมะลิที่เป็นพืชเชิงเดี่ยวแล้วก็ใช้สารเคมี มาถึงจุดหนึ่งเราเจอปัญหาราคาสินค้าตกต่ำนอกจากราคาสินค้าตกต่ำแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพเราก็เลยเริ่มที่จะไม่ใช้สารเคมี โดยส่วนใหญ่เราเน้นพืชที่มีมูลค่าสูงและดีต่อสุขภาพตามมาตรฐาน wellness ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือต้นโมโรเฮยะซึ่งเป็นผักที่มีวิตามินสูงจริงๆผักเนี้ยรู้จักกันทั่วโลกคนญี่ปุ่นเนี่ยรู้แต่คนไทยต่างหากที่ไม่รู้จักเราก็ต้องอาศัยจากคนที่เรารู้จักก่อนกินแล้วเป็นยังไงกินแล้วมันรสชาติขมไหมมีไม่กี่ผักในโลกนี้นะครับที่กินสดได้แล้วไม่ขมเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะทำให้ทุกคนถูกใจ โมโรเฮยะเป็นตระกูลปอชนิดหนึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยคือมีหนวด2เส้นอยู่ข้างหลังอาจจะเหมือนกะเพราหรือโหระพาแต่จริงๆแล้วรสชาติคนละแบบแล้วก็เขาไม่ได้มีกลิ่นฉุนเหมือนกะเพราหรือโหระพาเลยต้นโมโรเฮยะเนี่ยเติบโตได้ดีในอากาศที่ร้อนชื้นบ้านเราเหมาะสมในการปลูกสามารถปลูกได้ทั้งปีครับเราจะขายเป็นใบสดก่อนแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักเราอาจจะต้องแปรรูปไปใส่ในบางอย่างที่คนรู้จักอยู่แล้วเช่นทำเป็นวุ้นเส้นผักโมโรเฮยะผักตัวนี้เขามีเมือกใส่เข้าไปในวุ้นเส้นผสมกับแป้งทำให้มี texture ที่เหนียวนุ่มขึ้นนอกจากทำวุ้นเส้นแล้วเนี่ยเราจะทำเป็นชาโมโรเฮยะโมโรเฮยะอบกรอบแต่ละอย่างเราใช้ทั้งหมดของโมโรเฮยะเลยนั่นจะทำให้เป็น zero waste ประเทศไทยเป็นเมืองที่เหมาะสมกับการเกษตรอยู่แล้ววันนี้เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่ปลูกอย่างเดียวแล้วบางคนแปรรูปได้หรือบางคนสร้างแบรนด์ได้ซึ่งมีช่องการการขายมากขึ้นด้วยความที่ไร่เพชรมาลัยกุลเป็นทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำถ้าเกษตรกรรุ่นใหม่เราก็เลือกสิ่งที่เราต้องการก่อนด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันทุกพืชมีประโยชน์สูงอยู่แล้วถ้าเราศึกษาเข้าไปถึงเชิงลึกก็จะสามารถพัฒนาแต่ละด้านให้มันตรงกับความต้องการทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะยั่งยืนมากขึ้นครับ ในส่วนที่รู้สึกว่าสำเร็จก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยเปลี่ยนความคิดของหลายๆคนที่ไม่ชอบทานผักเห็นความสำคัญของสุขภาพเห็นว่าความยั่งยืนของเราที่เราปลูกเราทำได้จริงแล้วเราก็สามารถที่จะพัฒนาสินค้าปัจจุบันเนี่ยการจำหน่ายของเราแบ่งเป็น2 part ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ความฝันของผมก็จะทำให้แบรนด์เฮยะไปสู่ตลาดโลกทำให้คนรู้จักและคนยอมรับว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ